โปรงขาว เป็นพันไม้ชายเลนที่ชอบขึ้นอยู่บริเวณดินเลนที่ไม่แข็งมากนัก และมีน้ำท่วมถึงสม่ำเสมอ ชื่ออื่นๆของต้นโปรงขาว ในภาคกลางเรียกว่าต้นโปรง โปรงหมู ปะโลง โหลง ในจังหวัดเพชรบุรีเรียกว่า กะปูโรง โปง โปรง และในภาคใต้มักจะเรียกว่า แหม หรือแสมมาเนาะ ลักษณะทั่วไปของต้นโปรงขาว เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง กึ่งไม้พุ่ม มีความสูง สองถึงเจ็ด เมตร บริเวณโคนต้นมีพูพอนเล็กน้อย พองขยายออก รากมีลักษณะเป็นรากหายใจรูปคล้ายเข่าอ้วนสั้นกลม มีความยาว หกถึงสิบสาม เซน อยู่เหนือผิวดิน ทรงพุ่มมีลักษณะกลม แน่นทึบ เปลือกต้นมีสีเทาอ่อน เรียบถึงแตกเป็นสะเก็ด มีช่องอากาศสีน้ำตาลอมชมพู ใบ มีลักษณะเป็นใบเดี่ยว เรียงตรงข้ามกับสลับทิศทางเป็นกระจุกที่ปลายกิ่ง แผ่นใบเป็นรูปไข่กลับหรือรูปรีแกมไข่กลับถึงรูปขอบขนานแกมรูปรี ใบเป็นมัน ปลายใบป้านมน กลม หรือเว้าตื้นๆ โคนใบมีลักษณะเป็นรูปริม ผิวใบด้านบนมีสีเขียว ผิวใบด้านล่างซีด ลักษณะดอกมีดอกสีขาว และเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ดอกจะออกเป็นช่อตามง่ามใบ แต่ละช่อจะมีดอกจำนวนมาก ก้านช่อดอกหนาสั้น ไม่มีก้านดอกย่อย ดอกมักจะอยู่เป็นกระจุกที่ปลายก้านช่อดอก ต้นโปรงขาวมีกลีบเลี้ยงห้ากลีบ รูปใบแหลม มีลักษณะตรงหรือโค้งขึ้น ผลของต้นโปรงขาวเป็นผลแบบงอกตั้งแต่ติดอยู่บนต้น ลำต้นใต้ใบเลี้ยง หรือที่เรียกว่าฝัก เป็นรูปทรงกระบอกเรียว สีเขียวโคนมีสีม่วงเข้ม มีสันตามยาว ส่วนโค้งชี้ไปทางปลายกิ่ง ไม่เป็นระเบียบ มักออกดอกและผลเกือบตลอดทั้งปี การใช้ประโยชน์ด้านสมุนไพร ได้แก่ เปลือกมีรสฝาดจัด และเฝื่อนเล็กน้อย จึงมักจะใช้เปลือกต้มกับน้ำ รับประทานแก้ท้องร่วง แก้อาเจียน อาการบิด แก้มูกเลือด หรือใช้เปลือกต้มกับน้ำชะล้างบาดแผล ตำพอกใช้ห้ามเลือดในบาดแผลสดหรือเล็กน้อยได้ดี
เพลินใจได้เรียนรู้ เคียงคู่อนุรักษ์ พิทักษ์ป่าชายเลน